คราวนี้มันมีเรื่องนึงที่สำคัญมากเลย คือกฎหมายนี่วางหลักไว้เลย นะครับ กฎหมายนี่วางหลักไว้เลย ว่าการเก็บรวบรวมการใช้การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะต้องได้รับความยินยอมเว้นแต่มีเหตุอ้างอิงตามกฎหมาย เราจะเก็บรวบรวมเราจะใช้เราจะเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของใครเนี่ย ทำได้แต่ต้องกฎหมาย กฎหมายบอกไว้ให้ทำได้นะ ถ้ากฎหมายไม่ได้บอกไว้ว่าให้ทำได้ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ ต้องกลับไปสู่หลักการสำคัญของมันคือต้องขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลก็ธรรมดาเนาะ คือกฎหมายต้องการ protect สิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล นะครับดังนั้นพื้นฐานเลยต้องขอความยินยอมถ้าถ้าให้ความยินยอมไปแล้วเนี่ย ก็แปลว่าคนก็จะไปจัดการอะไรต่างๆได้ ตามเงื่อนไขของความยินยอมที่ให้ไป นะครับเขาก็บอกเราได้ว่าเอาก็พี่ให้ความยินยอมผมแล้ว แต่ฟังให้ดีนะครับ ความยินยอมเนี่ยต้องให้โดยแจ้งชัด การอนุญาตอาจจะไม่ได้ถึงการให้ความยินยอมก็ได้นะครับ การอนุญาตเนี่ย อาจจะไม่ได้มีเซนส์ของการให้ความยินยอม ดังนั้นถ้าท่านต้องการขอความยินยอมจากใครก็แล้วแต่ที่เป็นลูกค้าของท่าน นะครับที่ท่านจะต้องจัดการกับข้อมูลส่วนบุคคลของเขานะ ท่านต้องใช้คำว่าความยินยอมอย่าใช้คำว่าอนุญาต นะครับเพราะคำว่าอนุญาตก็อนุญาตคำว่ายินยอมก็ยินยอมมันไม่ได้มีกฎหมายเขียนว่าความยินยอม equal อนุญาต ไม่ได้หมายถึงแบบนั้น นะครับ แล้วกฎหมายก็จะบอกว่าความยินยอมอ่ะต้องเป็นไปโดยแจ้งชัด นะครับก็แปลว่า จะให้ความยินยอมก็ให้เขาติ๊กว่าให้ความยินยอม แล้วก็มีช่องให้เขาติ๊กว่าไม่ให้ความยินยอมด้วย เขาต้องมีสิทธิ์ นะครับในการเลือกว่าจะให้ความยินยอมหรือไม่ให้ความยินยอมถ้าเขาเว้นไว้แปลว่าไม่ให้ความยินยอมแบบนี้มันไม่แจ้งชัด มันไม่แจ้งชัด แต่แจ้งชัดเนี่ยหมายความว่ามันต้องมีช่องให้ความยินยอมอันนึงและไม่ให้ความยินยอมอันนึงคุณเลือกเอาถ้าคุณติ๊กให้ความยินยอมจบถ้าติ๊กว่าไม่ให้ความยินยอมก็แปลว่าเราก็จะไม่ดำเนินการอะไรต่างๆต่อไป โอเคนะครับคราวนี้ เวลาเราขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย เมื่อเราไม่สามารถที่จะหาเหตุอื่นๆมาอ้าง เพื่อที่จะเก็บรวบรวมใช้เปิดเผยโดยไม่ต้องขอความยินยอมเนี่ยนะครับ ท่านจะขอก่อน ขอขณะหรือขอหลังก็ได้แล้วแต่กรณี นะครับแล้วแต่กรณี ถ้าเป็นกรณีที่ ท่านได้ข้อมูลส่วนบุคคลจากเขาโดยตรง นะครับได้โดยตรง นะครับ ท่านจะขอก่อนที่จะได้หรือขอขณะที่ได้ก็ได้ ไม่ว่ากันขอความยินยอม แต่ถ้าท่านได้มาจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรง อันนี้ท่านต้องปฏิบัติตามมาตรา ยี่สิบห้า ถ้าท่านได้จากแหล่งอื่น ที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงนะ ยกตัวอย่างเช่น เอช อาร์ ไปไปเซฟไปดาวน์โหลดเอาเรซูเม่ของผู้สมัครงาน นะครับมาจาก ฐานข้อมูล ผู้สมัครงานของ JobDB หรือ เพื่อนของท่านซึ่งอยู่คนละบริษัท ส่งข้อมูลของลูกค้าของเขามาให้ท่านนะครับเขาหวังดีเขาส่งข้อมูลของลูกค้ามาให้ท่านนะครับในกรณีแบบเนี้ยท่านขอความยินยอมก่อนอาจจะไม่สะดวกนะครับอาจจะไม่สะดวกถ้าขอก่อนได้ก็ดีนะครับไม่ว่ากันขอขณะที่ได้ข้อมูลถ้าขอได้ก็ดีแต่ถ้าแต่ถ้าท่านได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วแล้วท่านมาเปิดภายหลังท่านไม่สามารถขอขณะได้แล้วก็ท่านไม่สามารถขอก่อนด้วยเพราะได้ข้อมูลมาเรียบร้อยนะครับกรณีนี้ให้ขอหลังให้ขอหลังแต่ต้องทำตามที่กฎหมายกำหนดคือขอโดยไม่ชักช้าคำว่าไม่ชักช้าเนี่ยกี่วันฮะท่านคิดว่าคำไม่ชักช้าเนี่ยมันหมายถึงกี่วันฮะตามกฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ยคำว่าไม่ชักช้าเนี่ยนะครับกี่วันก็ไม่รู้แต่ห้ามเกินสามสิบวันเขาก็บอกว่าคำว่าไม่ชักช้าตามกฎหมายเนี่ยหมายถึงสามหมายถึงไม่เกินสามสิบวันนะครับเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน <coughs> คำว่าไม่ชักช้าในเซนส์ของเราก็คือน่าจะทันทีหรือวันสองวันสามวันนะครับแต่ถามว่าห้ามห้ามเกินเมื่อไหร่กฎหมายก็บอกไว้เลยว่าเอาละคุณก็ขอโดยไม่ชักช้าก็แล้วกันแต่ห้ามเกินสามสิบวันไม่ได้แปลว่าคำว่าไม่ชักช้าหมายถึงสามสิบวันอย่าเพิ่งไปตีความอะไรแบบนั้นนะครับอย่าเพิ่งไปตีความอะไรแบบนั้นคำว่าไม่ชักช้าต้องถามว่าวินยูชนคือท่านทั้งหลายที่อยู่ใน virtual class เนี่ยท่านคิดว่าไม่ชักช้าหมายถึงประมาณไหนล่ะนะครับมันอาจจะเห็นต่างกันก็ได้นั่นแหละคือไม่ชักช้านะครับมันจะเอาใครมาเทียบล่ะโอ้โหมันก็บอกยากเนาะนะครับเพราะศาลก็ยังไม่ได้วางแนวมันก็ยังไม่มาคดีเรื่องนี้ถึงศาลสักทีนึงอะนะครับดังนั้นเอาเป็นว่าเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ก็ไม่เกินสามสิบวันนับจากวันที่ท่านได้ได้รับข้อมูลนั้นมานะครับอ้าวผมก็เพิ่งรู้วันนี้ก็นับจากวันที่ท่านได้รู้ว่าท่านได้รับก็ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ท่านต้องถ้าท่านต้องขอความยินยอมนะครับอ้าวแล้วถ้าเรามีเหตุอ้างตามกฎหมายล่ะแบบไม่ต้องขอความยินยอมก็ไม่เป็นไรไงแต่ท่านก็ต้องแจ้ง privacy notice ให้กับเขาให้ทราบว่าเราใช้สิทธิ์อะไรตามกฎหมายมีเหตุอ้างอิงอะไรตามกฎหมายในการไม่ต้องขอความยินยอมของเขาเขามีสิทธิ์ที่ต้องได้รู้นะครับนั่นคือประเด็นนะครับท่านต้องระบุวัตถุประสงค์ชัดเจนในการขอความยินยอมท่านต้องคำนึงถึงอิสระของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลในการให้ความยินยอมถ้าท่านกดดันเขาในการให้ความยินยอมเนี่ยแปลว่ามันไม่อิสระการให้ความยินยอมนั้นมันอาจจะเป็นโมฆะก็ได้นะฮะนะครับถ้าการให้ความยินยอมนั้นน่ะมันไปบังคับขู่เข็นนะครับแต่ถ้ามันไปหลอกลวงนะครับหรือมันไปสัญญาโน่นนี่นั่นที่มันขัดต่อกฎหมายอย่างเงี้ยนะครับอ่ะมันมันมันก็แล้วแต่กรณีอ่ะบางครั้งภาษากฎหมายนิดนึงนะครับมันอาจจะเป็นโมฆะหรือมันอาจจะเป็นโมฆียะก็สุดแท้แต่ว่าท่านไปทำอะไรกับเขา นะครับท่านไปทำอะไรกับเขา นั่นเองนะฮะเราไม่ว่ากันในรายละเอียดนะเพราะเดี๋ยวจะลงลึกในทางกฎหมายมากเกินไป นะครับ อ่ะ สำคัญมากคือตรงนี้ที่ขีดเส้นใต้ไว้เนี่ย นะครับคือ ท่านต้อง ให้สิทธิ์เขาในการถอนความยินยอมด้วย ท่านต้องคำนึงด้วยว่าเมื่อเขามีสิทธิ์เขาให้ความยินยอมกับท่านท่านต้องให้สิทธิ์ท่านต้องบอกเขาว่าเขาสามารถเพิกถอนความยินยอมได้เมื่อใดก็ได้ โอเคนะฮะท่านต้องบอกเขาสักหน่อย แต่ถึงไม่บอกก็ไม่เป็นไรฮะเพราะกฎหมายรับรองสิทธิ์เขาอยู่แล้ว อ่ะจะให้ดีให้สบายใจนะบอกสักหน่อยก็แล้วกัน นะครับว่าถ้าประสงค์จะถอนความยินยอมเนี่ยก็ติดต่อกับเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไป นะครับบอกกันสักหน่อยก็ดีไม่บอกก็ไม่เป็นไรเพราะกฎหมายเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่า เมื่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาร้องขอเพื่อถอนความยินยอมอ่ะท่านต้องให้เขาถอนความยินยอมให้ได้ นะครับนี่คือประเด็นเนาะ ความยินยอมต้องชัดเจนแยกส่วนออกมาจากข้อมูลอื่นเขียนอีนุงตุงนางไปหมด แล้วก็แบบเหมือนกับเขียนแบบ tricky อ่ะ tricky ให้เขาให้ความยินยอมใน wording ในข้อความเลยแบบนี้ไม่ได้นะ นะครับ ถ้าเกิดข้อร้องเรียนขึ้นมาแล้วกรรมการผู้เชี่ยวชาญเนี่ยตีความฟันธงออกมาว่า ขอความยินยอมโดยไม่ชอบเนี่ยนะครับท่านจะมีประเด็นเรื่องการผิดกฎหมาย ฟันธงได้เลยครับในอนาคตมีเรื่องแบบนี้แน่ๆมีเรื่องแบบนี้แน่นอน นะครับคือเราอยากได้ความยินยอมแต่เราไม่อยากวุ่นวายแล้วก็เขียนข้อความเรื่องความยินยอมเนี่ยลงไปในตัวสัญญาเลย นะครับก็ถึงบอกว่า ไม่นำฐานความยินยอมกับการปฏิบัติตามสัญญามาปะปนกัน นะครับกฎหมายแยกชัดเลยว่า ถ้าถ้าจะ เขียนสัญญาก็เขียนสัญญาให้ชัดเจนก่อน จะขอความยินยอมในการปฏิบัติอะไรต่างๆที่มันสอดคล้องกับสัญญาก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับจะต้องแยกให้ชัดเจนแล้วที่สำคัญนะ ถ้าไม่ขอความยินยอมเขาก็ใช้บริการท่านได้ แต่มาวันนี้ ท่านจะต้องให้เขาให้ความยินยอมก่อนจึงจะ จึงจะไปใช้บริการของท่านได้ อันนี้แปลว่าเลือกปฏิบัตินะ คือตามกฎหมาย ถ้าท่านเคยให้เขา เคยให้ใคร โดยที่ไม่ไม่ต้องขอความยินยอม ถ้าท่านจะกำหนดเงื่อนไขการให้ความยินยอมก่อนเนี่ย ก่อน ท่านจะต้องมีเหตุอ้างอิงพอสมควรว่าเพราะเหตุใด นะครับว่าเพราะเหตุใด คือมันรับฟังได้อะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นว่า <coughs> แต่ก่อนเนี่ย เราไม่เคยเก็บข้อมูลที่เป็นส่วนสูงน้ำหนักข้อมูลสุขภาพ เพื่อเอาไปประกอบการนำเสนอขายผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่าง แต่ก่อนเนี่ย เรารับเฉพาะสมาชิกฟิตเนส เราไม่พ่วงเรื่องของโปรแกรมการรักษาสุขภาพเรื่องของการเรื่องของการตรวจสุขภาพอะไรต่างๆที่สุดท้ายแล้วมันจะได้ข้อมูลสุขภาพซึ่งเป็น sensitive data ออกมา เราไม่เคยแต่มาวันนี้ เราจะเราจะเก็บรวบรวมข้อมูลแบบนี้ เพื่อ bundle หรือว่าขายของอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมที่เป็นสมาชิกของฟิตเนส สมมุตินะครับ แปลว่าวัตถุประสงค์เพิ่มเติม และจะต้องไปเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคล จะต้องไปใช้จะต้องไปเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ที่เป็น sensitive data ด้วย กรณีแบบนี้ท่านจะกำหนดเงื่อนไขการให้ความยินยอมไปด้วยก็ได้ เพราะมันมีเหตุ นะครับอ้าวแต่ก่อนเนี่ย เรารับสมัครสมาชิกอย่างเดียวเราก็ เรา คุณก็ไม่ต้องไปขอความยินยอมอยู่แล้ว เพราะจริงๆคุณสามารถอ้างการปฏิบัติตามสัญญาได้อยู่แล้ว นะครับ เราสามารถอ้างการปฏิบัติตามสัญญาได้อยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องขอความยินยอม แต่มาวันนี้ เราจะต้องเราจะมาเพิ่มงานอะไรบางอย่างลงไป เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกหรือขายของกับลูกค้าให้ได้มากขึ้น นะครับ เราก็เลยต้องไปเก็บรวบรวมข้อมูลสุขภาพจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขามาแบบเนี้ย นะครับ อันนี้ชัดเจนมากเลย ชัดเจนมากเลยว่าเราต้องไปขอความยินยอมแบบเนี้ย ไม่มีปัญหานะครับ เพราะแต่เดิมเนี่ยเราไม่ได้ทำวัตถุประสงค์อันนี้ พอตอนนี้เราทำวัตถุประสงค์อันใหม่เพิ่มเติม นอกเหนือจากการทำสมาชิกบัตรเครดิตเอ้ยบัตรบัตรฟิตเนสนะฮะ โอเคไหมฮะ คราวนี้ ท่านต้องทำฟอร์มในการขอความยินยอม ไอ้ฟอร์มขอความยินยอมเนี่ยต้องต้องชัดเจน นะครับ ต้องระบุเงื่อนไข ต่างๆตามที่กฎหมายกำหนด นะครับ จะต้องบอกว่าวัตถุประสงค์ของการของการขอความยินยอม ในกรณีนี้คืออะไร ท่านเก็บรวบรวมข้อมูลจากที่ไหน ท่านจะเปิดเผยส่งต่อให้ใครไหมอะไรอย่างเงี้ย ท่านที่เขียนเต็ม steam หรือไม่เพียงใดก็ไม่ว่ากันแต่สาระของมันคือมันต้องมี wording ในการ ในการขอความยินยอม นะครับ ในการขอความยินยอม เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะ เล่าเรื่องการขอความยินยอมเนี่ยนะครับ กับเนื้อหาในวันพรุ่งนี้ต่อยอดเพิ่มเติม ว่ากฎหมายบอกไว้ว่ายังไงกันแน่นะครับ เราจะได้ชัดๆ คราวนี้เราก็จะเห็นว่าหลายๆองค์กรเนี่ยเวลาไปขอความยินยอมเนี่ยมันก็จะมีแบบสั้นๆ มันก็จะมีแบบยาวๆ แบบเต็มที่แบบนี้เลย นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย กฎหมายก็เลยบอกว่าเอาล่ะจะขอความยินยอมเป็นหนังสือหรือขอความยินยอมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ไม่ว่ากัน นะครับ อย่างเงี้ยผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์จำได้ไหมครับในแอปกระเป๋าตังค์เนี่ย นะครับ เขาก็จะแยกไว้แล้ววัตถุประสงค์แบบนี้นะ จะให้หรือไม่ให้ความยินยอม คุณไม่ยินยอมก็ได้ไม่ว่ากัน ถึงไม่ยินยอมนะครับ คุณก็ใช้ข้อมูลได้ นะครับ อ่ะแต่มาตรงนี้ ข้อนี้ไม่ให้ความยินยอมก็ได้ไม่ว่ากัน ก็จะมีช่องให้เลือกว่าให้ความยินยอมหรือไม่ให้ความยินยอม สาระสำคัญของมันอยู่ตรงที่ว่าการให้ความยินยอม กับข้อมูลส่วนบุคคลแบบนี้มันต้องระบุวัตถุประสงค์ของการขอความยินยอมให้ชัดเจน นะครับ สาระสำคัญของมันอยู่ตรงนี้ จะต้องระบุวัตถุประสงค์ให้ชัดเจน เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาขยายความอีกครั้งหนึ่งเมื่อเราพูดถึงเมื่อเราจะต้อง implement พี ดี พี เอ แล้วมันจะต้องทำเรื่องของการให้หรือการขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลในวันพรุ่งนี้ นะครับ คราวนี้ต่อมาว่า ในแอปเป๋าตังเนี่ยบอกว่าสำหรับการยืนยันตัวตนของท่าน ในกรณีที่การระบุตัวตนเป็นบัตรประชาชนหนังสือเดินทางโน่นนี่นั่น ซึ่งมี sensitive data อยู่ด้วย ท่านต้องยินยอมเท่านั้น ไม่ยินยอมเนี่ยไม่ได้เลย ไม่ยินยอมก็คือจะไม่ดำเนินการต่อเลย ท่านต้องยินยอมเท่านั้นเพราะอะไร มันเป็น sensitive data อ้าว แปลว่า sensitive data เนี่ยจะใช้จะเก็บรวบรวมจะเปิดเผย ในวัตถุประสงค์อะไรเนี่ยต้องดูให้ดี ถ้า sensitive data นั้นน่ะมันเก็บรวบรวมใช้เปิดเผยเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องได้รับความยินยอมก่อน ไม่หรือไม่งั้นก็ต้องไปดูว่าวัตถุประสงค์นั้นน่ะมันมันเป็นข้อยกเว้นของกฎหมายหรือไม่นะครับ ถ้าเป็นข้อยกเว้นของกฎหมายก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ